เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม AFK Journey กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาสรุปกิจกรรมฉลองอีเวนต์อัปเดตครบรอบ 1 ปีของทางตัวเกม AFK Journey พร้อมกับ patch 1.4.3 จะมีอะไรอัปเดตกันเข้ามานั้นก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ โอเคกันเพื่อนต้องขอบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าสำหรับตัวเกม AFK Journey ฉลองครบรอบ 1 ปีแจกจดหมายอัญเชิญรวมมากกว่า 300 ครั้งครับ บวกกับการแจก 2 ฮีโร่ใหม่ Pandora และก็ปัง เพียงแค่เพื่อนล็อกอินต่อเนื่องแล้วก็เล่นอีเวนต์แบบง่ายๆ ซึ่งบอกเลยครับว่าของรางวัลในการอัปเดตในรอบนี้แบบเป็นอะไรที่ดีมากๆ และตัวละครน่าสนใจทั้ง 2 ตัวละครเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญเลยนะครับเพื่อนตัวเกม AFK Journey จะมีการเพิ่ม gameplay ใหม่ ระบบสร้างบ้าน โหมดที่อยู่อาศัย เก็บทรัพยากรสร้างสิ่งก่อสร้างผลิตสินค้าปรับแต่งที่ดิน พร้อมส่งตัวละครเราไปทำงาน ซึ่งจะมีการอัปเดตในวันที่ 8 สิงหาที่จะถึงนี้แล้วนะครับ และในวันนี้ครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนนะครับไปดูในส่วนของกิจกรรมกันหน่อยละกันครับ กิจกรรมแรกที่เพื่อนๆจะได้รับเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยเข้าเกมต่อเนื่องเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรียกง่ายๆครับว่ากิจกรรมการล็อกอินนะครับผมเราจะได้รับฮีโร่ปังนะครับผมนี่ ตั้งแต่วันที่1นะครับผมแล้วก็ล็อกอินมาเรื่อยๆจนถึงวันสุดท้ายนะครับหรือว่าวันที่ 8 เนี่ยเราจะได้รับฮีโร่ไปเลยแบบฟรีๆนะครับอยู่ในเผ่าวาลเดอร์นักรบสายกายภาพนั่นเอง ซึ่งคุณสมบัติความสามารถเนี่ยน่าสนใจมากๆ ใครที่อยากรับชมเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมีคลิปรีวิวให้แบบจัดเต็มพร้อมกับการปั้นสุดของตัวละครปังกันด้วยนะครับ แค่กิจกรรมแรกนะครับก็ดีงามขนาดนี้นะครับ แค่เพื่อนๆเนี่ยล็อกอินเท่านั้นนะครับทุกคน นอกจากนี้ครับตัวเกมก็ยังมีการเพิ่ม rate การสุ่มตัวละครในร้านค้าขุนนางกันด้วยนะครับของทั้ง 2 ตัวละครเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Pandora ที่อยู่ในสังกัดต่างมิติแล้วก็ปังนะครับผมซึ่งทั้ง2ตัวละครครับถ้าใครอยากจะได้ฟรีล็อกอินทำกิจกรรมได้ฟรีแน่นอน แต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยพี่มันเก่งมากๆเลยอยากจะปั้นต่อสามารถไปสุ่มต่อได้นะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมีระยะเวลาตู้ให้กับเรานะครับเหลืออยู่ที่ประมาณ 17 วันกับอีก 20 ชั่วโมงนะครับก็สามารถมาสุ่มตู้ตัวละครต่อจากนี้เพิ่มเติมได้อีกด้วย ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตอะไรที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับกิจกรรมที่มีการเปิดเข้ามาในรอบนี้ของตัวเกม AFK Journey นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมต่อไปดีกว่านะครับว่าเอ้ยมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจแล้วก็ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับนั่นคือสมบัติไร้กาลเวลานะครับนี่อันนี้คือน่าสนใจมากๆครับคือเราจะได้รับตั๋ว GACHA เว้ยแล้วก็ได้รับตัวละคร ซึ่งวิธีการร่วมรางวัลนี่ครับง่ายมากๆครับเนี่ยทุกคนกดที่ตรงนี้นะครับ คือเพื่อนๆนะครับจะมีโอกาสในแต่ละวันครับวันละ 3 ครั้งนะครับ สามารถสะสมได้สูงสุดอยู่ที่ 6 ครั้งในแต่ละวันครับเราสามารถเปิดหีบโดยใช้ 1 โอกาสในแต่ละครั้งในการกด แล้วก็ของรางวัลที่เราได้รับแล้ว จะถูกเอาออกจากตรงนี้ไปนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้รับตัวละคร หรือเรียกง่ายๆครับว่าอีเวนต์แจกตัวละครนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากดให้ทุกคนดูเลยนะ กดไปครับครั้งที่ 1 พอเปิดหีบปุ๊บนะฮะก็จะได้รับของรางวัลนะครับ ถ้าตรงนะเห็นไหม ก็เปิดไปเรื่อยครับ ปึ้ง ออกยังโอ้โห ประดับหลังนะครับได้มาแล้วนะครับโอ้โหข้างหลังข้างหลัง นี่เป็นซ่อมครับเป็นซ่อม แล้วก็เปิดต่อได้นะครับ เปิดปึ้ง เปิดไปต่อครับในเพจ50 ครับ แล้วครั้งสุดท้ายของวันนี้ปุ๊บได้กระแสน้ำนะครับ ก็สามารถเปิดไปได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้คือของรางวัลที่เราจะได้รับ แล้วก็อันไหนที่เราได้รับไปแล้วนะครับ จะสังเกตว่ามันจะถูกนำออกไปเนาะจำนวนของรางวัลก็จะมีตามนี้เลยตั้งแต่0/3นะครับจนกระทั่ง1/1ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผมมองว่า ดีมากๆ แล้วก็น่าสนใจและไม่ควรพลาดสำหรับผู้เล่นภายในเกม AFK Journey สำหรับกิจกรรมครบรอบ 1 ปีนั่นเอง นอกจากนี้ครับ เดี๋ยวพาเพื่อนนะครับ ไปทำการใส่โค้ดของรางวัลกันหน่อยละกันครับ ก็กดไปที่ตั้งค่านะครับทุกคน แล้วก็ไปที่คำว่าอื่นๆนะฮะ และจากนั้นครับให้ทุกคนไปที่คำว่ารหัสแลกรับนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวางโค้ดไว้ใต้นี้นะครับ ก็เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยกรอกโค้ดไปเลย และเพื่อนๆจะได้รับเพชร 1,000 แล้วก็ได้รับตั๋วอีก 10 ใบนะครับผม โอ้โห กิจกรรมรอบนี้คือแบบเปิดมานี่คือน่าสนใจมากๆครับ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ ตัวกิจกรรมก็ยังมีในส่วนของงานเทศกาลนะครับ นี่สำหรับงานเทศกาลนิรันดร์ครับ ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับที่เพื่อนๆนะครับสามารถแตะเพื่อไปหาโรแวนแล้วก็พูดคุยกับเขาครับ เพื่อเข้าสู่ interface ของหน้าหลักของอีเวนต์นะครับ ก็กดไปได้เลย เดินทาง ตัวเกมก็จะทำการเดินหน้านะครับ ไปหาโรแวนเพื่อทำการปลด interface ของภารกิจและก็กิจกรรมนะครับ กด teleport ไปเพื่อให้ไปได้ไวก็คือไปเมืองแรกของเราโรแวนที่อยู่ตรงกลาง map ตรงนี้นะครับ ผมก็กดเข้าไปแล้วก็พูดคุยได้เลย ช่วงเวลาแบ่งปัน กด skip ได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะฆ่าเวลาแล้วก็นี่นะฮะก็จะมีตัวนี้มา เราก็จะไปพูดคุย quest ย่อยกับเขา กดพูดคุยแบ่งปันช่วงเวลากด skip ได้ แล้วก็ skip เพื่อให้เนื้อหามันไปไวขึ้นสำหรับใครที่อยากจะอ่านเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถอ่านได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราคุยกับโรแวนต่อนะฮะ พูดคุย ส่ง quest กดยืนยัน เรียบร้อยครับผมเราก็จะเข้าสู่การปลดล็อกอีเวนต์นั่นเองนะครับผมก็บอกเลยครับว่าอีเวนต์รอบนี้คือน่าสนใจมากๆครับสำหรับงานเทศกาลเนาะซึ่งของรางวัลของเรานะครับผมก็จะมีในส่วนของคริสตัลแห่งดวงดาวนะครับผมมีประกายกลีบดอกไม้นะครับซึ่งเป็นของสวมใส่นะครับนี่โห น่ารัก น่ารักมาก แล้วก็จะมีในส่วนของจดหมายเชิญเพิ่มเติมนะครับของ Pandora นะครับหรือว่าตั๋วสุ่มนั่นเอง พร้อมกรอบโปรไฟล์สุดเท่นะครับ กิจกรรมในรอบนี้คือแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมีในส่วนของบรรณาการไร้กาลเวลาด้วยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยทำภารกิจสะสมแต้มของเทศกาลนะครับ ประจำ patch เนาะไปเรื่อยๆ ได้รับตั๋วนะครับ ได้รับตัวละคร ได้รับกล่องแล้วก็นี่ อันเนี้ยโอ้โหว่าน่าสนใจ ทาลีน skin ให้ทุกคนสีโคตรสวยแล้วแบบ คือผมเป็น main น้องอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีตัวละครน้องอยู่แล้ว คือถ้าได้ skin นี้มาคือแบบสวยมากๆ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับสำหรับการอัปเดตกิจกรรมครบรอบ1ปีที่จัดเต็มมากๆเลยฮะเพียงแค่ทุกคนทำแต้มนะครับ แต้มคือสะสมง่ายมากนะครับ เราก็สามารถได้รับตัวละครไปได้เลยนะ อันนี้คือเป็นอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็จะมีในส่วนของ reset อุปกรณ์ Exclusive นะครับ เอาไว้ใช้กับฮีโร่ที่เราอยากจะรีของให้กับตัวละครน้องได้เช่นเดียวกันครับ ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาครับ พร้อมกับสหายเปล่งปลั่ง โอ้โห คือแบบ full set ต้องมาแล้วป่ะทุกคนไม่ควรพลาดนะครับ ผมก็จะมีเน้นแต่เซตนี้ อันนี้คือเอาไว้แบบใส่ให้กับตัวละครของเรานะครับ ก็จะเท่เนาะ นี่ก็สามารถเลือกเซตได้ว่าเราจะไปเซตไหน แล้วก็นี่ ไบรอัน skin ก็เท่เหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบทารินมากกว่านะครับ ผมก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีการอัปเดตนะครับ ผมก็เอาจริงๆแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่กำลัง อยากจะกลับมาเล่นของทางตัวเกม AFK Journey นะครับ เพื่อนๆสามารถกดดาวน์โหลดทางลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลยนะครับ ผมก็ตอนนี้นะครับตัวเกม AFK Journey ครับ ชนะรางวัล Best Game 2024 ของ Google Play แล้วก็ App Store นะครับผมซึ่ง AFK Journey ครับ ไม่ใช่เกม Idle แต่มันคือเกม Open World RPG ที่มีภาพเป็นเอกลักษณ์ เกมไม่กินพื้นที่มีคุณภาพสูง ไม่มีโฆษณาคั่นให้กวนใจ เล่นได้ทั้งมือถือและ PC สายชิลสามารถเล่นได้สบาย ถ้าสายผจญภัยก็มีคอนเทนต์ให้เราสำรวจในโลกอันกว้างใหญ่มากมาย มีฮีโร่แจกฟรีเพียบแถมยังมีเนื้อเรื่องและตัวละครที่น่าติดตาม ทุกอย่างในโลกเชื่อมโยงกัน สามารถไปรับชมด้วยตาคุณเองแล้ว เพียงคุณกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดเกม AFK Journey ที่ไม่ใช่แค่เกม AFK ธรรมดา มาเล่นซีซั่นใหม่ เสียงสะท้อนแห่งความขัดแย้งไปพร้อมๆกันได้ทั้ง App Store และ Google Play Store สำหรับมือถือ หรือจะโหลดจากเว็บไซต์เพื่อเล่นบน PC ได้โดยใช้ลิงก์ของทางช่อง Zakkanis ได้เลยสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อนๆด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ